สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องม่อนจัดให้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องว่าทำไมเราไม่ถูกหวยสักทีนะคะทำไมเราไม่ถูกหวยสักที ทั้งๆที่เราเนี่ยได้เลขมาแล้วนะคะ แต่เราก็ เอ๊ะ ไม่ถูกสักทีนะคะ เอ่อ เพื่อนๆคนไหนนะคะ หรือว่า เอฟ ซี คนไหนที่เคยเป็นแบบนี้บ้างไหมคะ สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกเล่ากันได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาคุยกันถึง เรื่องว่าทำไมเราไม่ถูกหวย วันนี้เราก็จะมาคุยกันแบบหลักๆเลยนะคะว่าทำไมเนาะ อันดับแรกเลยนะคะ สำหรับคนไหนนะคะที่เข้ามา ม่อนก็ขอฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม่อนในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ โอเคค่ะ เรามาฟังกันนะว่าทำไมเราถึงไม่ถูกหวย เพื่อนๆเคยสังเกตไหมคะไหมคะว่าเราเนี่ยได้เลขมาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเลขที่เราคำนวณเอง เราคิดเองเนาะ เราได้มา เราตอนแรกเนี่ยเราก็มั่นใจเต็มร้อยแหละ เพราะว่าเลขยังไม่ออกเนาะ เราก็มั่นใจเต็มร้อยแล้วว่างวดนี้แหละ จะซื้อ เอ่อ เท่านี้เท่านี้นี้ ถ้ามันได้มันก็คงได้ ประมาณตั้งตัวได้แหละ เราก็คิดอย่างนี้เนาะ พอถึงเวลาแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่า เพราะว่าอะไร หนึ่ง เราไปเจอเพื่อน ไอ้เพื่อนคนนี้แหละ เราเคยได้ยินว่าเฮ้ยมันถูกสามงวดติดแล้ว จากที่มันไม่เคยแบบถูกเลยนะ มันถูกมันได้เลขดังเลขเด่นมาตลอดเนี่ย พอเราไปเจอเพื่อนปุ๊บได้คุยได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็มีแบบว่า ได้เลขดังมาจากอาจารย์ท่านนี้ท่านนี้ เราขอบ้างดิ เนาะ ถ้าเราไม่ขอเพื่อนก็ต้องให้มา อ้าว เธอเอาไว้ ซื้อ ลองซื้อดูนะ อะไรอย่างงี้ ฉันถูกมาหลายงวดแล้ว จากไอ้เลขที่เราในมีอยู่ในกำมือของเราเนี่ย เรามั่นใจว่าเฮ้ยเราจะต้องซื้อเต็มที่แล้วนะ นะ เรากำมือ เรากำเลขไว้ ไอ้กำเลขที่มันถูกไว้เนี่ย เราจะซื้อ แต่พอเราได้เลขจากเพื่อนมาปุ๊บ เราไปเน้นหนักไอ้เลขของเพื่อนที่เพื่อนให้มาแล้วเนี่ย เนาะ กลับกลายเป็นเน้นหนักไอ้เลขตัวที่เพื่อนให้มา ไอ้เลขที่เรามั่นใจเต็มร้อยตอนแรกน่ะ เราซื้อแค่ ปะปายเนาะ ปะปายหรือว่าซื้อแค่เล็กน้อย หรือเผลอๆเนี่ยเราไม่ได้ซื้อเลย เพราะว่าเราลืมเนาะ เพราะเราไปใส่ใจในเลขของเพื่อนมากกว่า เนาะ แล้วเวลา หวยออกปุ๊บ ดันปรากฏว่าไอ้เลขที่เราเนี่ยได้มาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย เข้าตรงๆเลยสามตัว เนาะ แต่เราไม่ได้ซื้อหรือซื้อน้อย แต่ไอ้เลขที่เพื่อนให้มาเนี่ย กลับดันที่ว่าไม่เฉียดไม่เข้าเลย อืม ไม่มีเลยสักตัวหนึ่งเนี่ย มันเกิด มันเกิดที่ว่า หนึ่ง เพราะเราไม่มั่นใจเนาะ พอเราไม่มั่นใจมันทุกอย่างมันก็เลยเฝไปหมด เขวไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆ เขวไปหมดเลยเนาะ คือ อะไรวะ ทำไมมันถึงไม่ได้วะ เพราะอย่าลืมว่าบางที่เขาจะให้แค่สอง เอ่อ รอบหรือสามรอบ ประมาณนั้น จะไม่ให้เกินนั้นนะคะเพื่อนๆเนาะ อันนี้คือต้องบอกเลยว่าที่เราไม่ถูกอันดับแรกเลย เพราะเราไม่มั่นใจในตัวเอง หรือไม่มั่นใจเลขที่เราได้มา ว่าจะถูกหรือไม่ถูกนะคะ อันนี้อันดับแรกเลย เราไม่มั่นใจตัวเอง สำหรับคนไหนนะคะ ที่ได้เลขมาหรืออะไรก็แล้วแต่ เมื่อเราคิดว่าเราจะซื้อแล้ว ให้ซื้อเลขตัวนั้น อย่า ไขว้เขวนะคะ อย่าไขว้เขวไปเอาเลขอื่นมานะคะ เพื่อนเนาะ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะให้เราคนเดียวก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู หัวข้อต่อไปนะคะว่าทำไมเราถึงไม่ถูกหวยเนาะ ทำไมเราถึงไม่ถูกหวย อันดับต่อไปนะคะก็คือ ดาวไม่ส่งผลหรือว่า ดวงเรายังไม่มีในการที่จะซื้อนะคะ อันนี้ก็คือว่าเราได้เลขมาเนาะ เราได้เลขมาแล้วไม่ว่าจะเป็นเลขคำนวณหรือว่าเลขเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรก็แล้วแต่เราได้เลขมา แต่วันที่เราจะซื้อเนี่ยเราไปหาหาซื้อลอตเตอรี่เนาะ ซึ่งลอตเตอรี่ไม่มีเลยสักแผงที่ เอ่อเราจะซื้อนะคะ เลขที่เราตั้งใจไว้ที่เราได้มาเนี่ย คือเราตั้งใจว่าเราจะไปซื้อ เขาบอกว่าเลขเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราตั้งใจว่าเราจะซื้อแน่นอน อ่ะ เราไปหาที่ไหนที่ไหนก็ไม่มีเลขนี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ เราทำงานแล้วเราลืมเนาะ ทำงานเพลินไป อะไรเงี้ย เราก็เลยลืม ลืมที่จะซื้อเลขตัวนี้ เหมือน เหมือนง่ายๆว่าเรานึกไม่ออกเนาะ หรือบางคน วันที่จะซื้อไม่มีเงินเนาะ เพราะว่าไม่มีเงินที่จะซื้อแต่ได้เลขมา คือมันหมายความว่าเงินอ่ะมันไม่ใช่ว่ามันไม่มี มันมีแต่มันต้อง จำกัดจำเขี่ยในการใช้จ่ายเนาะ เราก็คิดแล้วว่า เฮ้ย ถ้าเรา ถ้าเราเอาเงินจากตรงเนี้ยไปซื้อ แล้วถ้ามันไม่ถูกล่ะ เนาะ ถ้ามันไม่ถูกแล้วเราจะทำยังไง เราจะซื้อดีไหม อันนี้ก็คือเป็นการคิดหนักแล้วว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ มันอยู่ อ่า ระหว่างคาบเกี่ยวกันเนาะว่าเราจะ มันวิ่งอยู่ในหัว มันวิ่งในหัวว่า เฮ้ย จะซื้อดีไหม แล้วถ้าซื้อถูก มันก็ดีนะ ถ้ามันไม่ถูกล่ะ ไม่แย่เหรอ อะไรเงี้ย คือมัน มันเป็นลักษณะเหมือนเป็น เป็นว่า เราคิดมากเนาะ เราคิด เราวิตกกังวล เพราะว่าเรามีเงิน เรามีที่มันต้องจำเป็นอะไรมากกว่านี้ พอผลสุดท้ายปุ๊บ เราไม่ซื้อ ปรากฏว่าหวยออกนะคะ มันก็มีแบบสอง สองทางเนอะ อีกอันก็คือ หนึ่ง ดีแล้วที่ไม่ซื้อเมื่องั้นนะตายแน่เลย กับอีกความคิดหนึ่งที่ว่า โห ถ้าซื้ออย่างเงี้ยนะ ถ้ารู้อย่างเงี้ยนะ โห น่าซื้อว่ะ โอ้ โคตรเสียใจ อันนี้คือเป็นการแบบช้ำใจและเสียใจนะคะ เรียก เขาเรียกว่าดวงยังไม่มีดวงยังไม่เปิดในการที่จะซื้อเนาะ เดี๋ยวอันดับต่อไปนะ เดี๋ยวเรามาฟังกันว่า อันดับที่สามเนาะ เขาเรียกว่า ครูบาอาจารย์ไม่ให้ซื้อ หรือในดวงของเราเนี่ย ครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เพราะว่าอย่าลืมนะคะ ทุกคนว่าทุกคนมีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเองเนาะ เขาเรียกว่าทุกคนเนี่ย เขาเรียกว่ามีเทวดารักษาเนาะ อยู่กับตัวเอง ขึ้นอยู่ว่าท่านจะอยู่กับเรานานหรือไม่นานเท่านั้นเอง ขึ้นอยู่กับเราประพฤติตัวปฏิบัติตัวด้วยนะคะ ทุกคน แต่วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องว่าทำไมครูบาอาจารย์ถึงไม่ให้เราซื้อเป็นเพราะอะไรนะคะ อันดับต่อไปนะคะ ในดวงเนาะ ในดวง อันนี้คือในดวงนะคะ เพื่อนๆเขาบอกว่าครูบาอาจารย์ไม่ให้ซื้อ ไม่ให้เสี่ยงโชค หรือ เทวดาประจำตัวของเราเนี่ย ท่านไม่ให้เราซื้อบรรพบุรุษที่เราเสียไปแล้วเนี่ย ที่คอยปกปักรักษาเราเนี่ย ท่านไม่ให้ซื้อ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ พระภูมิเจ้าที่ท่านไม่ชอบนะคะ อันเนี้ยคือถือว่า ทำยังไง ก็ไม่ถูก ถ้าจะถูกก็ยากนะคะ เพราะว่าหัวข้อนี้คือท่านอยากให้เรามาทำมาหากินซะมากกว่า เหมือนครูบาอาจารย์เนี่ย คือเขาบอกว่า ท่านประสาทประสิทธิ์วิชาไว้ให้ลูกหลานแล้วนะ ให้สิทธิ์ไว้แล้วนะ ไว้ทำมาหากินนะลูก เอาไปต่อยอดนะ เออ ฉันให้วิชาความรู้เธอไปแล้ว เธอใช้วิชาความรู้เนี่ย ไปทำมาหากิน มัน มันได้มากกว่าการเสี่ยงโชคนะลูก เนี่ย ครูบาอาจารย์ก็จะบอกประมาณนี้ หรือบรรพบุรุษที่เสียไปแล้วเนี่ย ท่านก็บอกว่า เนี่ย ให้วิชาทำมาหากิน ไม่ว่าจะเป็นสูตรอาหาร ทำนู่นทำนี่ก็แล้วแต่ ให้ไปประกอบเอา ให้ไปทำมาหากินเอา อันเนี้ย ยกตัวอย่างนะคะ เพื่อนๆ บางคนเนี่ย อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ขายส้มตำมาตลอดทั้งชีวิต ขายส้มตำแล้วขายดี ขายดี ขายดีมาก พอแล้วก็เก็บเงินไว้ พอถึงงวดหนึ่งหวยออกเนี่ย ไปซื้อหมดเลย ลอตเตอรี่ ไอ้ทุนที่แบบได้มากำไรที่ได้มาหายวับไปทีเดียว อันเนี้ยเขาเรียกว่า มือทำรวย แต่หวยทำจนนะคะเพื่อนๆ อันเนี้ยแหละที่เขาบอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไม่ชอบในการเสี่ยงโชค หรืออีกอย่างหนึ่ง เราเคยอยู่บ้านหลังเล็ก ถูกหวยตลอดตลอดตลอดเลย แต่พอมีตังย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังใหม่ พอมาอยู่บ้านหลังใหม่ เอ๊ะ ซื้อหวยไม่เคยถูกเลย ซื้อผิดไปซื้อผิดมา ทำไมมันผิดจากเมื่อก่อนนะ เพราะว่าเมื่อก่อนซื้อซื้อถูก แต่เดี๋ยวนี้เราซื้อไม่ได้ อันนี้ก็คือหนึ่ง พระภูมิเจ้าที่ท่านไม่ชอบในการเสี่ยงโชคนะคะเพื่อนๆ ลองสังเกตดูเนาะ ท่านไม่ชอบให้เราเรื่องการเสี่ยงโชค ในการซื้อหวย ท่านบอกว่า เมื่อย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้แล้วนะ ก็ให้ตั้งใจมาทำมาหากิน เนาะ ตั้งใจทำมาหากินมาค้าขาย เดี๋ยวเราจะทำให้เธอรวยเอง เออ แต่เธออย่าซื้อนะ แต่ถ้าซื้อเนี่ย ฉันก็ไม่ให้ถูกนะคะ อันนี้คือเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็นน่ะ ท่านไม่ได้สนับสนุนเราในเรื่องของการเสี่ยงโชคประเภทนี้นะคะเพื่อนๆ เนาะ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะคะ ที่ว่า จะลุ้นเรื่องหวยนะคะ แต่ถามว่า แล้วจะมีวิธีการแก้ไหมล่ะ เนาะ มีวิธีการแก้ไหม เนาะ การแก้นะคะ ก็คือหนึ่ง เราต้องหมั่นทำบุญเนาะ ทำบุญ แล้วถามว่าทำบุญนะ ทำบุญอะไรอ่ะ มันถึงจะเข้าข่ายหรือประเด็นนะคะ ว่าจะทำบุญแล้วมันจะต้องถูกหวยนะ อันนี้ต้อง ต้องขอย้อนไปนะคะ ว่า เอ่อ มีคน มีคนนะคะ เคยกราบถามเนาะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ว่า มี มีบุญอะไรที่เราสามารถทำแล้วทำให้เราถูกหวยได้นะคะ หลวงพ่อท่านบอกว่าบุญกุศลที่เราทำนั่นก็คือบุญที่ เราทำแล้วเราไม่ได้ เราไม่ได้คาดหวังเนาะ เราไม่ได้คาดหวังว่า เราจะต้องได้ผลกลับมา หรือว่าทำบุญโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเนาะ ถามว่าทำบุญแบบไหนที่เราไม่ได้ตั้งใจคือหนึ่ง เรา ได้เดินทางไปจังหวัดจังหวัดหนึ่งเนาะ เราเห็นเขาเนาะ เราเห็นเขามีการแห่นาค มีเอ่อขอรับบริจาคเนี่ย เราเห็นปุ๊บเราก็เดินไปทำเลย แล้วก็ ไม่ได้คิดอะไรก็ควักเงินมาจากในกระเป๋า แล้วก็อนุโมทนาสาธุก็ใส่ไป หรือเราเห็นคนมาขอเงินกินข้าวเราเนี่ย เราก็เขาขอเรา เราให้เขาไป เราก็ไม่ได้หวังเราว่า เฮ้ย มันจะ มันจะไปซื้อข้าวไหมนะ แล้วถ้าเกิดว่ามันขอไปแล้วมันไม่ เรา มันไม่ซื้อล่ะ ทำยังไง อะไรเงี้ย คือเราไม่ได้คิด ไม่ได้คิด แล้วเราก็ไม่ได้คาดหวังเลยว่าผลลัพธ์มันจะต้องออกมาประเภทไหน เราคิดแค่ว่า เฮ้ย เราอยากทำ เราอยากช่วยเขาเนี่ย เราทำ อ่า ประมาณเนี้ย บุญกุศลอันเนี้ยจะบังเกิดให้เราเนี่ยถูกหวยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า ทำโดยที่เราไม่คาดหวัง ก็เหมือนหวยนี่นะคะเพื่อนๆ เพราะว่า เราบางทีเนี่ย เราไม่รู้เราซื้อเลขอะไร แต่ดันถูกขึ้นมา อันนี้เขาเรียกว่าให้ทำบุญโดยที่เราไม่ได้คาดหวัง เรานึกจะทำเราก็ทำไปเลย อ่า อันนี้คือท่านจะมาช่วยเราก็คือตอนที่เราตกทุกข์ได้ยากบุญประเภทนี้นะคะเพื่อนๆ และถามว่าแล้วถ้าเราเดือดร้อนจริงๆล่ะอาจารย์เนาะ มีคนเคยมาถามม่อนนะคะว่าอาจารย์ หนูเดือดร้อนจริงๆอ่ะ รถหนูจะต้องโดนยึดแล้ว แล้วหนูจะทำยังไง หนู หนูอยากถูกหวยเหลือเกินอ่ะ หนูไม่เคยถูกเขาสักทีหนึ่งเนาะ อันเนี้ย ถ้าบุญเราพอมีนะคะ บุญพอมีเนาะ เราก็อาจจะได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันก็ขึ้นอยู่ว่าเราสะสมไว้ขนาดไหน เราทำไว้ขนาดไหน เราขอแล้ว เออ เราขอแล้วได้ไหม มันก็เหมือน เหมือนว่า เราทำบุญ เราฝากเงินไว้ธนาคารนะคะ เหมือนกันนะ เวลาที่เราจะถอนเงินจากธนาคาร เราก็ต้องมีเงินเก็บก่อน เราถึงจะถอนได้ บุญ เราก็ต้องมีการสะสมไว้ เราถึงจะถอนได้ แต่ถ้าเกิดว่าถึงเวลาที่เราเดือดร้อนจริงๆเนี่ย เอ่อ เราฝากเงินรายปี เราฝากเงินรายปี พอถึงเวลาเนี่ย มันถึงไม่ ยังไม่ถึงกำหนดนะคะเพื่อนๆ ยังไม่ถึงกำหนด แต่เราต้องการจะใช้จริงๆอ่ะ เราก็ต้องขอ เราก็อธิษฐานเลยว่า บุญกุศลที่ลูกได้ทำเนี่ย ขอให้มาหนุนนำลูก ขอให้มาช่วยลูก ขอให้ลูกได้ก้าวพ้นอุปสรรคครั้งนี้ ขอให้วิบากกรรมครั้งนี้ของลูกเนี่ย ได้ก้าวพ้นไป อะไรเงี้ย เราอธิษฐานประเภทนี้นะคะ ว่าขอบุญกุศลที่เราสะสมไว้ อืม ได้ช่วยเหลือคนไว้นะคะ ให้ ให้เอ่ยประเภทนี้ ขอให้ช่วยเรา ขอให้เราก้าวพ้นอุปสรรคไป เราก็จะดีขึ้นนะคะ เพื่อนๆไม่ใช่ เฮ้ย ขอปุ๊บได้ปั๊บ ไม่ใช่นะคะ คือถ้าขอได้ไหมได้ แต่ถามให้ดีปุบปับเลย ไม่ใช่ แต่จะช่วยให้เราบรรเทาลง เพราะว่าขึ้นอยู่กับบุญที่เราสะสมด้วย ขึ้นอยู่กับเงินที่เราสะสมด้วยว่าเราสะสมมาก สะสมน้อย บุญที่เราสะสมมาก สะสมน้อยด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าการที่เราจะขอบุญกุศลมาช่วยเรา ตัวเราเองก็ต้องพึงกระทำ พึงมีด้วยเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆเนาะ อันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องว่าทำไมเราไม่ถูกหวย มีเหตุอะไร มีเหตุปัจจัยอะไรนะคะ ว่าทำไมเราถึงไม่ถูกหวยนะคะ เพื่อนๆเนาะ โอเคค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็จบลงไปนะคะ กับหัวข้อที่ว่าทำไมเราไม่ถูกหวยสักทีหนึ่งนะคะ สำหรับคนไหนนะคะที่เข้ามานะคะ ม่อนก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม่อนในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับโอกาสหน้านะคะ จะเป็นหัวข้อไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ